โรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร ก่อตั้งโดย หลวงอำนวยศิลปศาสตร์ธรรมการมณฑลปราจีน เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีรองอำมาตย์ตรีขุนอภิรามจันยา เป็นครูใหญ่ท่านแรก ใช้ชื่อว่า โรงเรียนวัดโสธร เปิดการสอนในระดับชั้นประถมศึกษา ขึ้นกับโรงเรียนประจำมณฑลปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรารังสฤษฎิ์ โดยอาศัยศาลาวัดโสธรเป็นสถานที่เรียน และได้โอนจากโรงเรียนประจำจังหวัดไปเป็นโรงเรียนประชาบาล เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ และได้โอนมาอยู่ในความดูแลของเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า โดยใช้ชื่อว่าโรงเรียนเทศบาลสามวัดโสธร มีนักเรียนจำนวน สี่ร้อยสามสิบ คน สังกัดกรมสามัญศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ต่อมาวันที่ ยี่สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด พระเดชพระคุณพระพรหมคุณาภรณ์ จิรปุญโญ ดาบเจียมกุลวณิช ครั้งดำรงสมณศักดิ์ที่พระพุทธิรังสี เจ้าอาวาสวัดโสธรวรารามวรวิหาร ได้ออกตรวจพื้นที่โรงเรียน พบว่าสถานที่เรียนแออัดคับแคบ ตั้งอยู่ริมน้ำ เต็มไปด้วยสิ่งปฏิกูล จึงได้ซื้อที่ดินติดวัดสำหรับสร้างโรงเรียนประมาณ สิบแปด ไร่ และเมื่อวันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า พร้อมด้วยสมเด็จพระบรมราชินีนาถ และพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ได้ทรงเสด็จมาวัดโสธรวรารามวรวิหาร และได้พระราชทานทุนทรัพย์ เก้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด บาท และมีผู้บริจาคโดยเสด็จเป็นพระราชกุศล ทำให้สามารถซื้อที่ดินเป็น สามสิบ ไร่ สาม งาน สามสิบเอ็ด ตารางวา จึงได้เริ่มการก่อสร้างอาคาร สาม ชั้น สามสิบ ห้องเรียน เมื่อแล้วเสร็จ ทรงพระราชทานชื่อโรงเรียนว่า โรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร และพระราชทานพระปรมาภิไธยย่อ พปร ประดิษฐานไว้ที่หน้าบันอาคารเรียน ซึ่งเป็นโรงเรียนประถม พร้อมทั้งเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดอาคารเรียนเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง และในปีเดียวกัน พระพรหมคุณาภรณ์ ครั้งดำรงสมณศักดิ์ที่พระราชพุทธิรังสี ได้ก่อตั้งโรงเรียนพุทธโสธร ขออนุญาตทำการสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง แต่ไม่ได้รับการอนุญาต พระพรหมคุณาภรณ์ จึงไปขอพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษา จึงได้รับอนุญาตด้วยวาจา และเปิดการเรียนการสอนครั้งแรกในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพัน ห้าร้อยสิบสาม โดยรับนักเรียนที่จบชั้นประถมเจ็ดจากโรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร และได้รับการประกาศตั้งโรงเรียนพุทธโสธรเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม และได้สร้างอาคารเรียนใหม่ สาม ชั้น จำนวน เจ็ดสิบสอง ห้องเรียน แล้วเสร็จเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด และต่อมาในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า เจริญพระชนมพรรษาครบ ห้ารอบ พระพรหมคุณากรครั้งดำรงสมณศักดิ์ที่พระธรรมเสนานี ได้ก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์น้อมเกล้าถวาย โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ทรงเสด็จพระราชดำเนินเปิดอาคาร เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ได้มีโครงการร่วมกันกับโรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร และโรงเรียนพุทธโสธร และได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่าย จึงได้ผ่านการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โดยใช้ชื่อว่าโรงเรียนพุทธโสธร สังกัดกรมสามัญศึกษา จัดการศึกษาแบบพิเศษ ต่อมาพระธรรมมังคลาจารย์ ประยงปิยวันโน ครั้นดำรงสมณศักดิ์ที่พระราชมงคลรังสี เจ้าอาวาสวัดโสธรวรารามวรวิหาร ได้ให้ทราบมติของมหาเถรสมาคม ให้โรงเรียนที่ตั้งอยู่ในเขตธรณีสงฆ์หรือในเขตของวัด ให้ใช้คำว่าวัดนำหน้าชื่อโรงเรียน ส่วนโรงเรียนที่ตัดคำว่าวัดออกจากชื่อโรงเรียน ให้กลับนำมาใส่เหมือนเดิม เพื่อเป็นการเชื่อมโยงความเป็นมาและอุปการะคุณที่วัดมีต่อโรงเรียน โดยโรงเรียนได้ขอเปลี่ยนชื่อจากโรงเรียนพุทธโสธร เป็นโรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
รางวัลและความภาคภูมิใจ
โรงเรียนวัดโสธร รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง ประเภท Indoor Marching Art ทีม Liminals Games รุ่น Color Guard Scholastic Class การแข่งขันวงโยธวาทิต Thailand World Music Championship สองพันยี่สิบเอ็ด
รางวัลชนะเลิศ ถ้วยนายกรัฐมนตรี ประเภท Indoor Marching Art Color Guard รุ่นนักเรียนไม่เกินชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ณ ศูนย์การค้าเทอร์มินอล ทเวนตี้วัน จังหวัดนครราชสีมา รางวัลชนะเลิศ ถ้วยพระราชทาน พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ ประเภท Color Guard นักแสดงประกอบอุปกรณ์ ระดับชั้นมัธยมศึกษา ณ เอ็ม ซี ซี Hall เดอะมอลล์งามวงศ์วาน กรุงเทพมหานคร ได้รับการสนับสนุนโดย นายกิตติเป้าเปี่ยมทรัพย์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทรา นายคมศิลป์สิริวงศ์ นายกสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร ว่าที่ร้อยตรีเกชากลิ่นเพ็ง ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร สมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร นางสาวชยดา พรหมเดิม นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหนึ่ง นางสาวพลอยแพรว วนนาที นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสาม เด็กหญิงมณพัฒน์ อินทรรักษา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับเจ็ด นักกีฬาชักเขย่อหญิงทีมชาติไทย รุ่นน้ำหนักรวมไม่เกิน ห้าร้อยสี่สิบ กิโลกรัม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง รายการ สองพันยี่สิบสาม Chinese Taipei International Indoor Tug of War Invitation Tournament ณ ประเทศสาธารณรัฐจีน ไต้หวัน